การแก้กรรมจากการทำแท้ง ปัจจุบันมีคนจำนวนมากที่เห็นว่าการทำแท้งเป็นเรื่องปกติ เพราะคิดว่าหากไม่พร้อมจะมีลูก แล้วมีอาจจะทำให้เดือดร้อน จึงคิดว่าการทำแท้งเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ซึ่งความเป็นจริงแล้ว เป็นการก่อบาปก่อกรรมอย่างรุนแรง เทียบเท่ากับการฆ่าคนคนหนึ่งเลยทีเดียว และคนคนนั้นก็คือลูกของตัวเอง ดังนั้น หากว่าเรารู้ว่าเราไม่พร้อมที่จะมีลูก เราก็ควรจะคุมกำเนิดให้เป็นอย่างดี เพราะนั่นก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มากกว่าการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ นั่นก็คือการที่ไปทำแท้งเถื่อนนั่นเอง ซึ่งน่าตกใจว่าคนที่ทำแท้งส่วนใหญ่ในสมัยนี้นั้น เป็นเด็กๆวัยรุ่นที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร โดยที่ไม่รู้จักวิธีป้องกัน ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ซึ่งสถานที่ที่ทำแท้งนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานที่ที่ทำแท้งเถื่อน และไม่มีความปลอดภัย ดังนั้น หากว่าผลกรรมของใครตามทันอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะทำให้เกิดอาการตกเลือด และอาจจะเสียชีวิตตามลูกที่ทำแท้ง และบางคนก็ได้รับผลกรรมโดยการที่ไม่สามารถมีลูกได้ตลอดชีวิต หรือก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับมดลูกเป็นต้น ที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นผลกรรมในเบื้องต้นเท่านั้น เพราะการทำแท้งนั้นได้รับผลกรรมร้ายแรงมากมาย เช่น ทำให้อายุสั้น ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ เงินทองขาดมือ และอยู่ไม่มีความสุข เพราะมีเงินอยู่ก็อยู่ได้ไม่นาน จะต้องจากมือไป การทำมาค้าขายก็ล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน วิธีแก้กรรม หากว่าเราเคยทำแท้ง แล้วตระหนักได้ในภายหลังว่า การทำแท้งนั้นเป็นกรรมหนัก และอยากจะแก้กรรมนั้น สามารถทำได้ด้วยการบวช ไม่ว่าจะเป็นการบวชชีพราหมณ์ หรือการบวชพระ ปฏิบัติธรรมอุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กที่ต้องตายไป ตั้งแต่ยังไม่ได้ลืมตามาดูโลก นอกจากนั้น ให้เราทำบุญครั้งใหญ่ ฝึกสมาธิ ถือศีลห้าเป็นอย่างต่ำเป็นนิจ กินเจ และไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ตั้งมั่นในศีลธรรม รวมไปถึงการทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวัด ถวายสังฆทานเป็นประจำ